ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับท่อออกท้ายปลายไดแบบมีพักใหญ่นะครับในIsuzu 1.9 X-Series คันนี้นะครับผม ปลายไดสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็พักใหญ่ T.O.D แท้นะ ตัวนี้นะครับผม รับประกันรอยเชื่อมแตกร้าว10 ปีเหมือนเดิมครับสแตนเลส304 premium grade นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับเบิ้ลนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับออกท้ายไปได้พักใหญ่ก็จะเป็นนุ่มๆแบบนี้นะครับผมแต่อากาศโฟลวิ่งดีขึ้นแน่นอนแต่ไม่อยากให้เสียงดังก็ต้องเป็นชุดนี้เลยครับแนะนำเลยนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ